สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิตารีศรีแลรหัส153ค่ะ
ดิฉันนางสาวกัลยาณีพิมพ์คงเฟื่องรหัส151ค่ะ วันนี้พวกเราจะมารับหน้าที่เป็นพิธีกรรายการ จะมาพูดถึงกติกาข้อที่ 9 ของกีฬาแบดมินตันค่ะ คุณเตยพอจะทราบไหมคะว่ากติกาข้อที่ 9 ของกีฬาแบดมินตันมีอะไรบ้าง
กติกาข้อที่ 9 เกี่ยวกับการส่งลูกหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ เกี่ยวกับการส่งลูกค่ะ แต่จะมีทั้งวิธีที่ถูกและวิธีที่ผิดค่ะ
แล้ววิธีที่ถูกเนี่ยมีอะไรบ้างคะเหรอคะ
ถ้าจะอธิบายเนี่ยคุณเตยอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะ เราไปชมภาพสาธิตพร้อมกับคำอธิบายพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
ในการส่งลูกที่ถูกต้อง 1. ทั้งสองฝ่ายต้องไม่ประวิงเวลาให้เกิดความล่าช้าในการส่งลูก ทันทีที่ผู้ส่งและผู้รับลูกอยู่ในท่าพร้อมแล้ว 2. ผู้ส่งและผู้รับลูกต้องยืนในสนาม ส่งลูกทแยงมุมตรงกันข้าม โดยที่เท้าไม่เหยียบเส้นเขตของสนามส่งลูก 3. บางส่วนของเท้าทั้งสองของผู้ส่งและผู้รับลูก ต้องแตะพื้นสนามในท่านิ่งตั้งแต่เริ่มส่งลูกจนกระทั่งส่งลูกแล้ว 4. จุดสัมผัสแรกของแร็กเกต ผู้ส่งต้องตีที่ฐานของลูก 5. ทุกส่วนของลูกจะต้องอยู่ต่ำกว่าเอวของผู้ส่งขณะที่แร็กเกตสัมผัสลูก 6. ก้านแร็กเกตของผู้ส่งในขณะตีลูก ต้องชี้ต่ำลงจนเห็นได้ชัดว่าส่วนหัวทั้งหมดของแร็กเกตอยู่ต่ำกว่าทุกส่วนของมือที่จับแร็กเกต 7. การเคลื่อนแร็กเกตของผู้ส่งไปข้างหน้าต้องต่อเนื่องจากการเริ่มส่งลูกจนกระทั่งส่งลูกแล้ว
8. วิถีลูกจะพุ่งขึ้นจากแร็กเกตของผู้ส่งลูกข้ามตาข่าย และถ้าปราศจากการสกัดกั้น ลูกจะตกลงบนพื้นสนามส่งลูกของผู้รับลูก
โหวิธีการตีที่ถูกต้องเนี่ยมีตั้ง8ข้อเลยนะคุณวิว คุณวิวพอจะรู้ไหมคะว่าวิธีการตีที่ไม่ถูกต้องเนี่ยมีกี่ข้อ
มี 6 ข้อค่ะ ส่วนรายละเอียดนะเราไปชมกันเลยค่ะ
ในการส่งลูกที่ไม่ถูกต้อง 1. ถ้าการส่งลูกไม่เป็นไปตาม8วิธีการส่งลูกที่ถูกต้องที่กล่าวไปข้างต้น ถือว่าเป็นฝ่ายผิด 2. ถือว่าเสีย ถ้าผู้ส่งลูกพยายามจะส่งลูก โดยตีไม่ถูกลูก 3. เมื่อผู้เล่นอยู่ในท่าพร้อมแล้ว การเคลื่อนแร็กเกตไปข้างหน้าของผู้ส่งลูก ถือว่าเริ่มส่งลูก 4. ถือว่าได้ส่งลูกแล้ว ถ้าแร็กเกตของผู้ส่งสัมผัสลูก หรือพยายามจะส่งลูกแต่ตีไม่ถูกลูก 5. ผู้ส่งลูกจะส่งลูกไม่ได้ ถ้าหากผู้รับลูกยังไม่พร้อม แต่ถ้าผู้รับลูกพยายามตีลูกที่ส่งมากลับไป ถือว่าผู้รับลูกพร้อมแล้ว 6. ในประเภทคู่ ผู้ขาจะยืน ณ ที่ใดก็ได้ โดยไม่บังคับผู้ส่งลูกและผู้รับลูก
โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับกติกาข้อ 9 ของการส่งลูกค่ะ
เพื่อนๆ คนไหนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนำความรู้ที่พวกเราสอนเนี่ยไปใช้กันด้วยนะคะตีแบดกันให้สนุกค่ะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย